กระบะหลักหมื่นห้าคันที่น่าเอาไว้ใช้งานครับ
ไม่โอนเงินทุกกรณีก่อนที่จะเห็นรถและเอกสารตัวจริงกันนะคะ ช่องนี้เป็นห่วงทุกคนค่ะ
กระบะ Ford Ranger รถปี สองพันห้า ครับ คันนี้เป็นแคปเปิดได้นะครับ เป็นเครื่อง สองพันห้า เทอร์โบ สองพันห้าร้อย นะครับ เป็นตัวสูงเกียร์ธรรมดา เครื่องดี แอร์เย็น รถพร้อมใช้งาน สีสันมีริ้วรอยตามการใช้งาน ภาษีปี หกเจ็ด ต้องต่อ สอง ปีครับ เอกสารชุดโอนครบ นี่คือข้อมูลที่เจ้าของลงไว้นะครับ อย่างแรกที่ควรจะต้องทำก็คือขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถกันเป็นเบื้องต้นครับ จะได้รู้ว่ารถมีจริงหรือไม่ สภาพต่างๆเป็นยังไงตรงปกหรือไม่ แล้วก็ขอดูเล่มผ่านวิดีโอคอล รายละเอียดของเล่มมีอะไรผิดปกติหรือเรียบร้อยดีหรือไม่ ตรวจสอบให้ครบถ้วนครับ คันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ หกหมื่นแปดพัน บาท ท่านไหนสนใจขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นกันก่อนนะครับ แล้วค่อยแวะไปดูรถตัวจริง คันนี้อยู่สี่แยกคลองด่านบ้านสวนจังหวัดสุโขทัยครับ ดูรถตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารครบถ้วนเรียบร้อยแล้วค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถเท่านั้นนะครับ ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปครับ กระบะ Isuzu Dragon Eye ครับ รถปี สองพันหนึ่ง เครื่อง สามพัน ซีซี เทอร์โบครับ คันนี้ เกียร์ธรรมดานะครับ รถขับดี ขับทางไกลได้สบายใจ สีมีริ้วรอยเบาะคนขับมีขาดนะครับ ก็เป็นงานเก็บครับ แล้วก็ดูงานเก็บอย่างอื่นด้วยนะครับ แอร์เย็น วิทยุดัง ขายตามสภาพ เล่มเอกสารครบพร้อมโอน ปีภาษีไม่ได้บอกก็ดูในเล่มครับ ข้อมูลเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ ราคาที่เจ้าของเปิดไว้คือ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทถ้วนครับ สนใจขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถครับ มีจริงหรือไม่ สภาพต่างๆเป็นยังไงตรงปกหรือไม่ ขอดูเล่มครับ ตรวจสอบรายละเอียดในเล่มให้ครบทุกหน้าแล้วค่อยแวะไปดูรถตัวจริงกันครับ คันนี้อยู่ตลิ่งชันกรุงเทพมหานคร ดูรถตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารทุกอย่างให้ครบถ้วนให้ละเอียดให้เรียบร้อยค่อยทำสัญญาโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถนะครับ ส่วนท่านที่ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติม ติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยครับ กระบะ Isuzu Highlander รถปี สองพันห้า ครับ คันนี้เป็นตัวสูงจากโรงงาน เครื่องยนต์ดีเซล สามจุดศูนย์ Common Rail เกียร์ธรรมดาครับ Airbag เอ บี เอส มี เครื่องเงียบนิ่ม เกียร์ช่วงล่างแน่น รถขับดีแรง น้ำไม่ดันควันไม่ไหล ภายในสวยกุญแจรีโมท แอร์หนาว มีจอ Android Power Amp หนึ่งตัวครับ เล่มพร้อมโอนภาษีปี หกหก ถือเงินมาขับรถกลับบ้านได้เลย ก็ลองไปต่อรองกันดูนะครับ เจ้าของเขาเปิดราคาไว้ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาท ทำท่อหายใจไว้เนี่ย เอาไว้ลุยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ดูไว้เท่ ก็ลองไปตรวจสอบดูนะครับ รถอยู่ในตัวเมืองจังหวัดจันทบุรีครับ คันนี้ไปตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารให้ครบถ้วนให้เรียบร้อย ต่อรองราคาโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถครับ ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมของรถคันนี้ก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยนะครับ มาดู Isuzu Dragon Eye อีกคันครับ รถปี สองพันสอง นะครับ คันนี้เป็นแคปโฟร์ สี่ประตู เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดห้า เทอร์โบโรงงาน เกียร์ธรรมดาครับ เครื่องดี เกียร์ดี ช่วงล่างดี คัสซีสวยเดิมไม่ผุไม่ดาม สีสันตามสภาพ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วม ล้อแม็กเดิมสวยๆ ยางดีสี่เส้น ยางอะไหล่อุปกรณ์อยู่ครบ เรื่องยางก็ต้องไปตรวจสอบตัวจริงกันดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าสภาพยังพอใช้งานได้หรือเปล่านะครับ แอร์เย็น เครื่องเสียงมีฟัง ภายในสะอาด กระบะสวย มีคอกสแตนเลสพร้อมใช้งาน คอกสแตนเลสก็ลองไปดูในเล่มครับ ว่าลงเล่มหรือยังนะครับ กระจกไฟฟ้าแปลงครับ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกติ ภาษีปี หกหก นะครับ คันนี้รถสวยพร้อมใช้เล่มเอกสารพร้อมโอน นี่คือข้อมูลที่เจ้าของลงไว้ครับ ราคาเจ้าของเปิดไว้ หกหมื่นแปดพัน บาท สนใจก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นก่อนครับ มีจริงหรือไม่ สภาพต่างๆเป็นยังไงตรงปกหรือไม่ แล้วก็ขอดูเล่มครับ ตรวจสอบรายละเอียดในเล่มให้ครบถ้วนให้เรียบร้อย ค่อยไปดูรถตัวจริงกันครับ คันนี้อยู่บางใหญ่นนทบุรีนะครับ ท่านไหนอยู่ใกล้สนใจก็แวะไปดูรถครับ ตรวจสอบรถและเอกสารให้ครบถ้วนให้เรียบร้อย ค่อยทำสัญญาโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถเท่านั้นนะครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมสำหรับคันนี้ ติดต่อเจ้าของโดยตรงครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปครับ มาดู Toyota Tiger ดี โฟร์ ดี กันครับ รถปี สองพันสาม นะครับ คันนี้เดิมบาง เครื่อง สองจุดห้า ดีเซลครับ เกียร์ธรรมดา แอร์หนาว รถพร้อมใช้งาน เดินทางไกลสบาย เล่มเอกสารครบ ข้อมูลเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ ดูจากรูปแล้วเลขไมล์ สองแสน กว่าครับขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถกันเป็นเบื้องต้นกันก่อนครับ ว่ามีจริงหรือไม่ สภาพต่างๆเป็นยังไงตรงปกหรือไม่ ขอดูเล่มครับ ตรวจสอบรายละเอียดในเล่มผ่านวิดีโอคอลดูครับ ดูให้ครบทุกหน้านะครับ ดูว่ามีอะไรผิดปกติหรือปกติดีหรือไม่ แล้วค่อยตัดสินใจไปดูรถตัวจริงกันครับ ราคาเจ้าของเปิดไว้ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท รถอยู่จังหวัดนครปฐมครับ ไปดูรถโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถเท่านั้นนะครับ ส่วนท่านไหนต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมสำหรับรถคันนี้ ติดต่อเจ้าของได้โดยตรงครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปครับ ในคลิปนี้ผมอยากจะมาขอเน้นย้ำอีกสักครั้งหนึ่งกันครับ ทั้งๆที่พูดในคลิปทุกคันแล้วนะครับ แต่ผมตอนนี้ด้วยความที่เห็นอยู่ทุกวัน แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงมีการพัฒนาของมิจฉาชีพอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นผมเป็นห่วงทุกท่านครับ สิ่งที่ผมอยากจะมาเน้นย้ำก็คือ ไม่โอนเงินทุกกรณีก่อนที่จะได้เห็นรถและเอกสารตัวจริงเท่านั้นนะครับ ทำไมเหรอครับ ตอนนี้มิจฉาชีพมันยิ่งกว่ากิ้งก่านะครับ มันแปลงตัวพรางตัวนี่เหมือนกับผู้ขายโดยปกติเลยครับ ไม่ว่าจะรูปแบบต่างๆ ซึ่งมันทำให้ไม่สามารถที่จะมองออกได้ชัดเจนครับ ค่อนข้างที่จะยาก นั่งพิจารณาแล้วพิจารณาอีก ก็ไม่สามารถฟันธงได้ มันเหลือแค่ ห้าสิบห้าสิบ ตามที่ผมเคยได้พูดอยู่ครั้งหนึ่งครับ ซึ่งตอนนี้ยิ่งเพิ่มยิ่งตอกย้ำความมั่นใจว่ามันเป็นอย่างนั้น แล้วมันก็เข้าไปอยู่ในทุกวงการครับ ทุกรูปแบบ ไม่ว่าท่านจะเห็นประกาศอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นการหารายได้ ไม่ว่าจะเป็นการแนะนำ ไม่ว่าจะเป็นการขายของหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ในแอปสีน้ำเงินครับ ขอระบุเจาะจงอีกครั้ง คิดว่าไอ้มาร์คถ้ามันเจอสิ่งนี้ มันไม่ควรจะโกรธผม หน้าที่มันก็คือมีคุณธรรม มีจริยธรรม แล้วก็มีมโนธรรมในการที่จะตรวจสอบเรื่องพวกนี้ให้ชัดเจน เพราะมันมีคนเป็นแสนเป็นล้านที่มีปัญหา แล้วก็สร้างปัญหาผลกระทบไปสู่คนรอบข้างของเขาครับ ดังนั้นผมก็เลยอยากจะมาเน้นย้ำอีกสักครั้งครับว่า เงินที่อยู่ในกระเป๋าเราในแอปเราอย่าได้โอนออกไปได้อย่างง่ายๆนะครับ ไม่ว่าท่านจะเจอรูปแบบไหนก็แล้วแต่ส่งมาจากหน่วยงาน ที่โอ้โหน่ากลัวที่มีความมาตรฐานน่าเชื่อถือ ท่านก็อย่าได้ทำใดๆทั้งสิ้นด้วยการโอนเงิน หรือแม้กระทั่งให้ข้อมูลที่เป็นชื่อ เป็นบัตรประชาชนเป็นเบอร์โทรนะครับ ทั้งหมดพอมันครบถ้วนครับ มิจฉาชีพจะสามารถนำเอาสิ่งพวกนี้ไปทำต่อได้ครับ ผมบอกว่าหน้าตาท่านเสียงของท่านก็เป็นส่วนหนึ่งที่มิจฉาชีพจะสามารถนำเอาไปใช้ได้ ผมเคยพูด สองสาม ครั้งแล้วว่าวิดีโอคอลผมแนะนำให้ทำก็จริง แต่สิ่งที่ต้องทำก็คือหลบเลี่ยงหลีกหนีการแสดงหน้าการแสดงเสียงที่มากจนเกินไปนะครับ เพื่อไม่ให้เขาสามารถเอาส่วนนั้นไปใช้งานได้ครับ มิจฉาชีพมีเทคโนโลยีที่สูงกว่าท่านและผมครับ ดังนั้นระมัดระวังกันให้ดีนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือตรวจสอบทุกอย่างให้ครบถ้วนให้ละเอียดให้ดีๆนะครับ ด้วยความเป็นห่วงจากช่องรถมือสองราคาถูกผมตาตั้มครับ ก็ยังขอฝากให้ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งกันหน่อยนะครับ ไปเยอะๆเท่าที่จะทำได้เท่าที่จะนึกได้ครับ เพื่อที่จะช่วยเหลือทางช่องผลักดันช่องนะครับ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะส่งต่อไปให้ผู้อื่นได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารที่คิดว่าน่าจะดีนะครับ ถ้าหากท่านคิดว่าอย่างนั้น แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เป็นส่วนในการแจ้งเตือนสำหรับวิดีโอต่างๆที่ได้ขึ้นบน YouTube นะครับ ฝากกันด้วยนะครับ